การใช้เงินมาตรา 941 ถึงมาตรา 949 การใช้เงินนะคะ แบ่งประเภทได้ดังนี้ 1. วันถึงกำหนดใช้เงิน 2. การยื่นใช้เงิน 3. สิทธิของผู้ใช้เงิน และ 4. การคุ้มครองผู้ใช้เงินโดยชอบด้วยกฎหมาย วันถึงกำหนดใช้เงินตามมาตรา 913 อันวันถึงกำหนดของตั๋วแลกเงินนั้น ท่านว่าย่อมเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งดังกล่าวต่อไปนี้ โดยหลักแล้วจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ อนุ 1 ในวันใดวันหนึ่งที่กำหนดไว้ หรืออนุ 2 เมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้นับแต่วันที่ลงในตั๋วนั้น หรืออนุ 3 เมื่อทวงถามหรือเมื่อได้เห็น หรืออนุ 4 เมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้นับแต่ได้เห็น ตัวอย่างนะคะ ดำออกตั๋ววันที่ 1 มกราคม 2566 สั่งแดงจ่ายเงินให้กับขาว ให้ใช้เงินในวันที่ 1 มีนาคม 2566 กรณีนี้จึงเป็นกรณีที่ให้ใช้เงินในวันใดวันหนึ่งที่กำหนดไว้ตามมาตรา 913 อนุ 1 หรือจะเป็นวันที่รู้ชัดเจนตามวันแห่งปฏิทิน เช่น สั่งให้ใช้เงินในวันตรุษจีน สั่งให้ใช้เงินในวันสงกรานต์ เป็นต้น ตัวอย่างต่อมานะคะ ดำออกตั๋ววันที่ 1 มกราคม 2566 สั่งแดงจ่ายเงินให้กับขาว โดยให้ใช้เงิน 1 เดือนนับแต่วันที่ออกตั๋ว กรณีนี้จึงเป็นกรณีที่ให้ใช้เงินเมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้นับแต่วันที่ลงในตั๋วตามมาตรา 913 อนุ 2 กรณีให้ใช้เงิน 1 เดือนนับแต่วันออกตั๋ว ออกตั๋วคือวันที่ 1 มกราคม 2566 และจะใช้เงินในเดือนถัดไปก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ตัวอย่างในกรณีวันถึงกำหนดใช้เงินเมื่อทวงถามหรือเมื่อได้เห็นตามมาตรา 913 อนุ 3 กรณีเช่นนี้นะคะ เมื่อเห็นตั๋วปุ๊บจะต้องจ่ายเลย ถ้าถือไว้ยาวจะใช้ไม่ได้ตามมาตรา 944 โดยกำหนดว่า อันตั๋วแลกเงินซึ่งสั่งให้ใช้เงินเมื่อได้เห็นนั้น ท่านว่าย่อมจะพึงให้ใช้เงินในวันเมื่อยื่นตั๋ว ทั้งนี้ต้องยื่นให้ใช้เงินภายในกำหนดเวลา ซึ่งบังคับไว้เพื่อการยื่นให้รับรองตั๋วเงิน ชนิดให้ใช้เงินในเวลาใดเวลาหนึ่งภายหลังได้เห็น และจะมีการกำหนดเวลาตามมาตรา 928 โดยกล่าวว่า ผู้ทรงตั๋วแลกเงินอันสั่งให้ใช้เงินเมื่อสิ้นระยะเวลากำหนดอย่างใดอย่างหนึ่ง นับแต่ได้เห็นนั้น ต้องนำยื่นตั๋วเงิน เพื่อให้รับรองภายใน 6 เดือน นับแต่วันที่ลงในตั๋วเงิน หรือภายในเวลาช้าเร็วกว่านั้น ตามแต่ผู้สั่งจ่ายจะได้ระบุไว้ กล่าวคือต้องยื่นให้ใช้เงินภายใน 6 เดือน ถ้าไม่ยื่นนะคะ จะส่งผลต่อสิทธิไล่เบี้ยตามมาตรา 973 อนุ 1 ประกอบวรรค 2 โดยสิ้นสิทธิไล่เบี้ย ผู้สั่งจ่าย ผู้สลักหลัง และคู่สัญญาคนอื่นๆ เว้นแต่ผู้รับรอง ตัวอย่าง ในกรณีวันถึงกำหนดใช้เงิน เมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้นับแต่ได้เห็นตามมาตรา 913 อนุ 4 นะคะ ตั๋วนี้ต้องรับรองก่อนเสมอ โดยรับรองภายใน 6 เดือนตามมาตรา 928 ตัวอย่างนะคะ ออกตั๋วในวันที่ 1 มกราคม 2566 โดยวันสุดท้ายของการรับรองก็คือ 1 กรกฎาคม 2566 ก็คือนับ 6 เดือน และกรณีเขารับรองจะต้องนับต่ออีก 1 เดือน คือวันใช้เงินในวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ตัวอย่างในกรณีที่เขาไม่รับรองนะคะ ทางแก้โดยที่เราจะต้องทำการคัดค้าน เช่นทำการคัดค้านในวันที่ 1 กรกฎาคม วันใช้เงินนับต่ออีก 1 เดือนก็คือวันที่ 1 สิงหาคม ถ้าทำคัดค้านในวันที่ 2 กรกฎาคม ก็จะใช้เงินนับต่อไปอีก 1 เดือน คือวันที่ 2 สิงหาคม ในมาตรา 928 จึงเป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือต้องยื่นให้ใช้เงินภายใน 6 เดือนตามมาตรา 928 ถ้าไม่ยื่นจะส่งผลต่อสิทธิไล่เบี้ยตามมาตรา 973 ประกอบวรรค 2 คือสิ้นสิทธิไล่เบี้ยผู้สั่งจ่ายผู้สลักหลัง และคู่สัญญาอื่นๆ เว้นแต่ผู้รับรอง 2. การยื่นใช้เงิน ยื่นตั๋วใช้เงินจะมี 3 เหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. ยื่นเมื่อตั๋วถึงกำหนด 2. ยื่นก่อนตั๋วถึงกำหนดแล้วมีการใช้เงิน และ 3. ยื่นในวันถึงกำหนดแต่ผู้จ่ายขอผ่อนเวลา กรณีไม่ยื่นตั๋วภายในกำหนดนะคะ จะสิ้นสิทธิไล่เบี้ยผู้ที่เกี่ยวข้องตามมาตรา 973 วรรค 2 ถ้ามีการยื่นตั๋วภายในกำหนดแล้วมีการใช้เงิน ผลตามมาตรา 949 โดยหลักแล้ว ภายในบังคับแห่งบทบัญญัติมาตรา 1009 บุคคลผู้ใช้เงินในเวลาถึงกำหนดย่อมเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิด เว้นแต่ตนจะได้ทำการฉ้อฉลหรือมีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง อนึ่งบุคคลซึ่งกล่าวนี้จำต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงว่าได้มีการสลักหลังติดต่อกันเรียบร้อยไม่ขาดสาย แต่ไม่จำต้องพิสูจน์ลายมือชื่อของเหล่าผู้สลักหลัง กล่าวคือ ลูกหนี้ทุกคนเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิด และหนี้ตามตั๋วเงินนั้นจะระงับ ตัวอย่างนะคะ ดำออกตั๋ววันที่ 1 มกราคม 2566 สั่งแดงจ่ายเงินให้กับขาว โดยขาวสลักหลังส่งมอบให้กับม่วงเพื่อชำระหนี้ค่าสินค้า จากตัวอย่างนี้ให้ใช้เงิน 1 เดือนนับแต่ได้เห็น ม่วงยื่นให้แดงรับรองภายในกำหนด คือ 1 กรกฎาคม 2566 อยู่ในกำหนด 6 เดือน และให้ใช้เงิน 1 เดือนนับแต่ได้เห็นคือวันที่ 1 สิงหาคม 2566 จากตัวอย่างตะกี้นะคะ ถ้าแดงจ่ายทุกอย่างจะจบตามมาตรา 941 ประกอบมาตรา 949 ถือว่าเป็นการใช้เงินในวันถึงกำหนดใช้เงิน ในกรณีใช้เงินก่อนตั๋วถึงกำหนดนั้น ผลก็คือตามมาตรา 942 อันจะบังคับให้ผู้ทรงตั๋วและเงิน รับเงินใช้ก่อนตั๋วเงินถึงกำหนดนั้น ท่านว่าหาอาจจะทำได้ไหมอันหนึ่งผู้จ่ายคนใดใช้เงินไปแต่ก่อนเวลาตั๋วเงินถึงกำหนด ท่านว่าย่อมทำเช่นนั้นด้วยเสียงเคราะห์ของตนเอง กล่าวคือ ถ้าผู้จ่ายใช้เงินก่อนตั๋วถึงกำหนดจะเป็นการเสี่ยงเคราะห์ของตนเอง จากตัวอย่างนี้นะคะ ดำออกตั๋วในวันที่ 1 มกราคม 2566 สั่งแดงจ่ายเงินให้กับขาว โดยขาวสลักหลังและส่งมอบให้กับแสด แสดยื่นตั๋วในวันที่ 1 กรกฎาคม เพื่อให้แดงรับรอง ซึ่งอยู่ภายในกำหนด 6 เดือนตามที่กำหนดไว้ และจะถึงกำหนดให้ใช้เงินจริงก็คือ 1 สิงหาคม 2566 ตามที่ได้บอกให้ใช้เงิน 1 เดือนนับแต่ได้เห็น ต่อมาในวันที่ 15 กรกฎาคม แดงได้ติดต่อให้แสดให้มารับเงินบางส่วน แสดจึงยอมรับเงินไว้ จึงเป็นกรณีที่จ่ายเงินก่อนตั๋วถึงกำหนด ซึ่งตั๋วถึงกำหนดจริงก็คือวันที่ 1 สิงหาคม ผลจะตาม 942 เป็นกรณีที่แดงเสี่ยงเคราะห์ตนเอง ถ้าโชคดีตั๋วไม่หลุดจากแสดนะคะ จะอ้างกับแสดได้ ถ้าโชคร้ายตั๋วนั้นดันหลุดไปอยู่กับผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย แดงจะอ้างว่าจ่ายเงินบางส่วนให้กับแสดแล้วไม่ได้ ในกรณีที่ตั๋วถึงกำหนด แต่ผู้ทรงไม่นำตั๋วมายื่น ผู้จ่ายจะเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิดตามมาตรา 947 โดยกล่าวว่าถ้าตั๋วแลกเงินไม่ได้ยื่นเพื่อให้ใช้เงินในวันถึงกำหนดไซท่านว่าผู้รับรองจะเปลื้องตนให้พ้นจากความรับผิดโดยวางจำนวนเงินที่ค้างชำระตามตั๋วนั้นไว้ก็ได้ กล่าวคือ ผู้จ่ายจะวางที่สำนักงานวางทรัพย์กรมบังคับคดีก็ได้ เพื่อทำให้หนี้นั้นระงับ หรือจะเป็นกรณีที่ผู้จ่ายจะจ่ายบางส่วนแล้วผู้ทรงนั้นยอมรับก็อาจทำได้ ตามมาตรา 946 วรรค 2 กล่าวคือ ถ้าและรับเอาเงินที่เขาใช้แต่เพียงบางส่วน ผู้ทรงต้องบันทึกข้อความนั้นลงไว้ในตั๋วเงิน และส่งมอบไปรับให้แก่ผู้ใช้เงิน ก็คือผลผูกพันผู้ทรงคนก่อนและผู้ทรงคนต่อไปนั้น จะต้องมีเอกสารบอกกล่าวแก่ผู้ทรงคนต่อไป กรณีที่ผู้จ่ายขอผ่อนนะคะ ตามมาตรา 948 ถ้าผู้ทรงตั๋วแลกเงินยอมผ่อนเวลาให้แก่ผู้จ่ายไซท่านว่าผู้ทรงสิ้นสิทธิที่จะไล่เบี้ยเอาแก่ผู้เป็นคู่สัญญาคนก่อนๆซึ่งไม่ได้ตกลงในการผ่อนเวลานั้น กล่าวคือ ถ้าผู้ทรงยอมผ่อนเวลาให้ผู้จ่าย ผู้ทรงจะสิ้นสิทธิไล่เบี้ยคนเหล่านั้นทั้งหมดตามมาตรา 906 แต่ผู้อาวัลจะไม่หลุดพ้น ถ้าผู้อาวัลจะอ้างว่าตนทำตามแบบไม่ได้ เพราะไม่ได้มีข้อบังคับว่าให้ผู้ทรงผ่อนเวลาให้ผู้จ่าย การผ่อนเวลานั้นไม่ใช่เรื่องของแบบระเบียบทำให้ผู้รับอาวัลนั้นไม่หลุดพ้นจากความรับผิด 3. สิทธิของผู้ใช้เงินนะคะ ถ้าผู้ใช้เงินได้มีการใช้เงินแล้วจะมีสิทธิดังต่อไปนี้ 1. สิทธิที่จะเรียกให้ผู้ทรงส่งมอบตั๋วหรือเวนคืน 2. ให้ผู้ทรงลงลายมือชื่อไว้ในตั๋ว จะให้ทำหรือไม่ทำก็ได้ และ 3. ถ้าใช้เงินตามวันที่กำหนดไว้หนี้ในตั๋วเงินก็ย่อมจะระงับสิ้นไป 4. นะคะ การคุ้มครองผู้ใช้เงินโดยสุจริต ตามมาตรา 949 ภายในบังคับแห่งบทบัญญัติมาตรา 909 บุคคลผู้ใช้เงินในเวลาถึงกำหนดย่อมเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิด เว้นแต่ตนจะได้ทำการฉ้อฉลหรือมีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง อนึ่งบุคคลซึ่งกล่าวนี้จำต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ว่า มีการสลักหลังติดต่อกันเรียบร้อยไม่ขาดสาย แต่ไม่จำต้องพิสูจน์ลายมือชื่อของเหล่าผู้สลักหลัง โดยกรณีตามมาตรา 949 ถ้าการใช้เงินในวันถึงกำหนดใช้เงิน ถือว่าเป็นการใช้เงินที่ถูกต้อง และ 2 ถ้าการใช้เงินโดยมีความประพฤติฉ้อฉล หรือมีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือเป็นการใช้เงินกับผู้ทรงที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย กล่าวคือไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าได้ตั๋วจากการสลักหลังที่ไม่ขาดสาย ทำให้การใช้เงินนั้นไม่จบ แต่การพิสูจน์ดังว่านั้นไม่จำเป็นที่ต้องดูว่าลายมือผู้สลักหลังนั้นปลอมหรือไม่ แต่ต้องดูว่าผู้ทรงคนนี้ได้ตั๋วโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ก็คือมีการสลักหลังที่ไม่ขาดสายก็เพียงพอแล้ว โดยเนื้อหาการใช้เงินทั้งหมดนี้จะสรุปได้ว่า 1. ใช้เงินในวันถึงกำหนดใช้เงิน และ 2. การใช้เงินโดยสุจริตไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง และ 3. การสลักหลังนั้นต้องติดต่อกันไม่ขาดสาย ถ้าผู้ใช้เงินพิสูจน์ครบแล้ว ถือว่าเป็นการใช้เงินโดยชอบด้วยกฎหมาย มูลหนี้ในตั๋วเงินก็จะระงับทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ